เดินมา
เดี๋ยวเรา
เดินที่กันมา
เด็กๆเก็บอาสนะ โอ้โห
มากัน140
เอาได้
กล่าวนโมสามจบเลยครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอธิมายะ
เอธิมายะ
อุปริมายะ
ปุริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กัปปนะ
กัปปนะ
คิริส มิงปัปพะเต
ปา
มหากัสสเปนะ
มหากัสส
ถาปิตัง
ปะ
พุทธอุรัง
พุทธ
คาธาตุง
คาถา
ศิรสานามามิ
ศิรสา
สุวรรณ
สุวรรณ
รัชตัง
รัช
รัตนัง
รัตนะ
ปณีตัง
ปณี
พุทธอุรัง
พุทธ
คเจติยัง
พเจ
อหังวันทามิ
อหังวันทา
สัพพทา
สัพพะ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่ง
เทวบุตรเทวดา
เทว
ที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์
เจ้าเรือนสาพระองค์เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราช
โพนเสม็ก บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตนาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์
พญามุจลิน
พยา
ที่ดูแลรักษาสะพังทองสะโบราณวัดพระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ
จงรับ
วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
2568 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันพระวันศีลวันธรรมสวนะและวันที่ 23 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคลพระครูเกษมพัฒนาพรเจ้าคณะอำเภออุทัยเจ้าอาวาสวัดตโนเตี้ยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เช้านี้ได้มีโอกาสมาทำวัดสวดมนต์ถวายเสียง เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันที่ 23 ที่จะถึงนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยให้อาจารย์พระครูเกษมพัฒนาพรพร้อมด้วยคณะสงฆ์จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็นเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
วันนี้เป็นวันเกิดผมโดยแท้
โดยแท้เลยบอกครับ
เพราะว่าขึ้น15 ค่ำเดือน 12ผมเกิดวันพระเดือนดับสิ้นปี
โอ้สุดยอดเลยสั
<laughs> หาคนเกิดยาก
โอ้
เกิดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองครับ
ครับสุดยอดเลยครับ
ไปซะก่อนนะ
พระเดชพระคุณยังรักษา ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ เปล่งปลั่งเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับผม จำชื่อได้แล้วครับผมท่องขึ้นใจแล้ว ท่านเลขารูปไหนเนาะโทรมาเนาะเบอร์งามๆนี่เนาะ
4 4 4 4 4นะ
เออนะรูปไหนล่ะ รูปนี้เนาะ ใส่บาตรไปเลยเอาไปเรื่อยๆเลย เอาเองเนาะ ติดตามตลอดเวลา
ครับพ่อ
อ๋อ
ขอขอบคุณ ทุกรูปนะครับที่เมตตาวันนี้วันพระแรม15ค่ำเป็นวันพระใหญ่ ทำให้ ภารกิจของพระเดชพระคุณรูป ล่วงล้ำไปก็ขอโอกาสนี้ จะได้ขอรับพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณรูป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันต โยสุเขเตคายุโกภวะสาปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง คโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานาตังอาเกโวเทปัสสนานังทากินายเยอนุตตเรอาเกธัมเมปัสสนานังวิราโคกัสเมสุเขอาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังตตตอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาวิอาคธรรมสมาหิโตเทวปุตโตมโนโสวาอาคาปะโตปโมทติเอโสอาทราโทสุขิโตวิโรโนพุทธัสสะสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเตหิยาติปิโสอาทราโทสุขิโตวิโรโนพุทธัสสะสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเตหิยาติปิโสอาทราโทสุขิโตวิโรโนพุทธัสสะสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเตหิยาติปิอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกบลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยเวราโสกาสันตุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุเสสโตชยเสติธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโวเทจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
กราบลาพระพร้อมกันเลย สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ท่านที่โทรมาเบอร์44ด้วย เราไป นี่นี่จัดให้เลย นี่ เอาชื่อผมไป ครับผม เสร็จแล้วครับ เดินทางต่อนะครับน้อง
เดี๋ยวผมพาแป๊บ ครับผม